เปิดอดีตของครูบาบุญชุ่ม ฝึกจิตจนสติแตก หวิดถูกฆ่าที่หิมาลัย ข่าวของท่านครูบาบุญชุ่มที่เราได้ทราบผ่านหน้าจอทีวี หรือจากทางสื่อต่างๆ หรือในโลกออนไลน์ คือพอท่านถึงมือแพทย์ไทยเก่งๆ ในโรงพยาบาลอันทันสมัยที่กรุงเทพเพียงไม่กี่วัน ครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร เกจิดังแห่งล้านนา ที่อาพาธจนแสดงอาการประหลาดๆออกมาอย่างสารพัด ก็ดูจะฟื้นกลับมาอย่างแข็งแรงทั้งร่างกายและสติ จนสามารถลุกมาอัดคลิป กล่าวซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่สิบ ที่ทรงรับครูบาบุญชุ่มเป็นพระอาพาธในพระบรมราชานุเคราะห์ ตอนที่ท่านครูบาบุญชุ่มออกอาการแปลกๆหลายอย่างต่อหน้าสาธุชน ก็ได้มีการให้ข้อมูลปูมหลังที่เกี่ยวกับสุขภาพของท่านครูบาบุญชุ่ม เพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุของอาการกัน ซึ่งมีทั้งอาการอาพาธเส้นเลือดในสมองและทั้งมาลาเรีย ซึ่งอย่างหลังนั้นตัดทิ้งได้แล้ว เพราะแพทย์ไทยเจาะตรวจแล้วไม่เจอเชื้อมาลาเรีย ล่าสุดได้มีการโพสต์เอกสารเป็นบันทึกของหลวงปู่โง่นโสระโย อดีตเกจิดังแห่งตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ท่านเล่าว่า ครูบาบุญชุ่ม สมัยเป็นสามเณรเจ้าบุญชุ่ม ก็เกิดป่วยมีอาการประหลาดมาแล้ว ถึงขั้นเกือบถูกฆ่าทิ้ง ตามบันทึกของหลวงปู่โง่น ท่านเป็นผู้หนึ่งในพระอาจารย์ของสามเณรบุญชุ่ม โดยระบุว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หรือเมื่อ สามสิบหก ปีก่อน ได้รับแจ้งให้ไปรับศพของสามเณรบุญชุ่มที่ประเทศเนปาลกลับไปยังเมืองไทยด่วน โดยในบันทึกมีเนื้อความว่า ข้าพเจ้ารีบล่องกรุงเทพ ได้ข่าวว่าขณะนี้เจ้าบุญชุ่มยังไม่ตายแต่เขาเกิดคลุ้มคลั่ง เพราะการทำความเพียรทางจิตมากเกินไปอยู่ภูเขาหิมาลัย และก็เจอกับความหนาวเหน็บอย่างแสนสาหัส และการปฏิบัติทางจิตก็มากเกินไป ไม่มีใครเอาอยู่แล้ว เขาจะปล่อยให้ตาย โดยพวกทิเบตมันจะฆ่าเอาขอให้ไปด่วน ก็ได้คุณประดิษฐ์กับด็อกเตอร์สุพจน์ รวมเป็นสามชีวิต ออกเดินทางโดยสายการบินไทยไปกรุงกาฐมัณฑุประเทศเนปาล เข้าพบท่านสมภารพระอมฤตเถระ ท่านบอกว่าอย่าไปพบมันเลยมันกำลังอาละวาดหนักเดี๋ยวมันจะหักคอเอา เราคือพระอมฤตนันทะ จะส่งกระดูกไปให้ภายในสิบวันนี้แหละ เดี๋ยวก็มีใครเขาฆ่ามันตาย เพราะมันไปอาละวาดหรือบ้านหรือช่องของพวกทิเบตเขา เขาทนไม่ไหวคงถูกฆ่าตาย เราเผาแล้วจะส่งกระดูกไปให้ ตัวท่านหลวงพ่อเองฟังแล้วก็ไม่พอใจในคำพูดของท่าน ก็เลยปล่อยให้คุณประดิษฐ์กับท่านด็อกเตอร์เขาคุยกันเอง เราจะยอมตายแทนลูกเราเป็นไรเป็นกัน เราไม่หวั่นอะไรทั้งนั้น ลูกมันจะฆ่าพ่อเลี้ยงมันก็ให้มันเป็นไป เรารีบไปพบเขาที่เขาผูกเอาไว้ในที่คุมขัง พอเธอเห็นข้าพเจ้าเธอร้องดังๆว่า พ่อกูมาแล้วพ่อกูมาแล้วรีบปล่อยกู เธอสลัดตัวด้วยความแรง สิ่งที่ผูกมัดรัดตึงแกเอาไว้หลุดออกหมดอย่างน่าอัศจรรย์ ทันใดนั่นเองเธอก็วิ่งมากราบลงที่หลังเท้าของข้าพเจ้า ทั้งร้องไห้สะอึกสะอื้น เราเอามือลูบหลังลูบหัวและก็ปลอบใจ อาการคลุ้มคลั่งก็หายเป็นปกติแล้ว คุณประดิษฐ์กับท่านมาหาก็คุยกันดีๆไม่เห็นมีอะไรแต่ตอนกลางคืนท่านด็อกเตอร์ให้ยาไปหลายอย่าง เพราะท่านเป็นนายแพทย์อยู่เมืองนอกมาหลายประเทศ จะสังเกตเห็นว่ามีอาการคลุ้มคลั่งบ้างแต่ไม่รุนแรงถึงตาย จนจะต้องเอากระดูกกลับมาที่บ้านอย่างที่ท่านอมฤตเถระพูดเลย ย้อนหลังไปถึงระยะก่อนเดินทางจากเมืองไทยไปหิมาลัยประเทศนั้น ข้าพเจ้าได้อธิษฐานเอารูปภาพของแม่เขาคือรูปพระสุพรรณกัลยากับหลวงปู่เทพโลกอุดร ที่ยืนถ่ายร่วมกันทั้งหมด แนบใส่กระเป๋าอังสะไปด้วย ขอให้เจ้าบุญชุ่มเดินทางมาโดยเป็นตัวคน ตัวเจ้าบุญชุ่มอย่าให้เป็นกระดูกเลยก็นับว่าสมความประสงค์ บันทึกชิ้นนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ว่า กว่าจะมาเป็นครูบาบุญชุ่มในวันนี้ ก็เริ่มบำเพ็ญเพียรทางจิตอย่างมุ่งมั่นและจริงจัง แค่เป็นสามเณรก็จาริกไปไกลถึงหิมาลัย จนเกิดอาการจิตหลุด แทบจะถูกฆ่าตายมาแล้วดังกล่าว จนแก่พรรษาเป็นเกจิดังของคนสี่ดินแดน ได้แก่ ไทย พม่า ลาว และจีน ครูบาบุญชุ่มก็ยังภาคเพียรในแนวทางสุดขั้วแบบเดิม อย่างการปิดวาจานานสามปี สามเดือน สามวัน ในถ้ำอันมืดมิด ซึ่งเต็มไปด้วยฝูงค้างคาว ก็ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์ปกติทั่วไปอย่างเราๆจะมีชีวิตอยู่ได้ โดยไม่สติแตก ทั้งนี้ช่วงเข้าพรรษาของทุกปี ครูบาบุญชุ่มยังฝึกกรรมฐานภายในถ้ำมืด พร้อมปิดวาจานานสามเดือน เป็นกิจวัตรประจำมานานร่วม สี่สิบ ปีเลยทีเดียว ข้อคิดสำหรับเราชาวพุทธบริษัท ในปัจจุบันสื่อชอบเสนอข่าวด้านลบของพระภิกษุ ซึ่งมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริง เราจึงไม่ควรเสี่ยงไปด่าพระตามข่าว เพราะถ้าท่านไม่ผิดเป็นการใส่ร้าย ทั้งที่เราไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับท่าน คนที่ด่าพระผู้ปฏิบัติดีจะเป็นบาปมาก ก่อนตายหากใจเศร้าหมองเพราะกรรมนี้ก็จะไปนรก สนุกปากแต่ลำบากในมหานรกยาวนาน ซึ่งไม่คุ้มกันเลย